ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกด Subscribe ไลค์ แชร์ และที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งด้วยนะคะ เราจะได้อัปเดตวิดีโอกันได้ตลอดตลอด ส่วนวันนี้ขวัญต้องลากันก่อนละค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม บาย